โอ้ย ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะ ลูกชายข่อย ซดดังซวบ มักคัก เมื่อวานก็ยำขนมจีนใส่ปลากระป๋องให้กินนะคะ เขามักกินอาหารอีสาน อาหารลาวๆ จ้ะ นี่ ผู้ใดคิดฮอดน้องเคนว่าน้องเคนเป็นคนจั่งใด น้องเคนเป็นคนจั่งซี้ล่ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ ยิ่งน้ำปลาร้าเนี่ยซด อู้ย ลูกหลา แซ่บหลายนะลูก มันนะ บอกหลาคักแท้ ก็กินทุกอย่างนะจ๊ะเด้อ กินง่าย โอ้ โอ้ บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง อาบน้ำเอาเด้อ แม่เอาไปซัก ของโปรด ของโปรดบักหลา อุ้ย ลูก เต็มที่เลย ละเลงเต็มที่ ถ้าพ่อเขาอยู่ พ่อเขาจะสเตรสมากเลยนะ พ่อเขาจะเครียดมากเลยนะ ย้านหก ย้านเหม็นหลาย <laughs> อยู่นำแม่เต็มที่เลยลูก เดี๋ยวแม่ซอบซักให้ ปู๊ เสียงซดแม่พี่น้อง <laughs> เสียงซดน้ำปลาร้าคักบ่ ข้าวปุ้นซาว กินแซ่บโชว์ by เคน โอ้ย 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 ลูกข่อย โอ้ย โอ้ย โอเค อันนี้คือบ่แม่นว่าเราเพิ่งกินนะคะ เรากินมาแต่เกิด กินตั้งแต่ในท้องแล้วจ้ะ มักหลาย อาหารอีสานน่ะ น้องเคนสู้คัก เคนบ่ค่อยสันทัดอาหารฝรั่งจ้ะ ซดเข้าไป นี่นะ นี่นะ น้ำปลาร้าเนี่ย มันขนาดนั้นเลยติลูก เอามือเลย เอามือเลยลูก อันเส้นน่ะเอามือโลดลูก ลูกครึ่งไทยสวีเดนนะคะ อือหือ จวบเลยแม่นบ่ อันผ้าอันนี้นะคะ ย่าซื้อเกือบ 4,000 โครนนะคะ ก็ประมาณเกือบ 20,000 บาทนะคะ สมน้ำหน้าบ่ เคนเอามาละเลงอันนี้ รองน้ำปลาร้าเคน <laughs> ปาติโท วิวข้างหลังนะเคนสะสะจน ปาติโทลูกเอ้ย โอ้ย พอนี่ส่ำนี้แหละเนาะ ลูกป้าน้าอาจ๋า พ่อคิดฮอด เดี๋ยวเคนมากินแซ่บให้เบิ่งอีกเด้อนะครับเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ